วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัว ทู เค สองหนึ่ง Innova นะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวสี นะครับ แล้วก็ ตัวเร่ง นะครับ แล้วก็ Thinner ทู เค
อืม
นะครับ อัตราส่วนก็จะเป็นสี Innova สองส่วนนะครับ ตัวเร่ง หนึ่ง ส่วนนะครับ Thinner สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
อืม
เราก็จะใช้ไม้วัดอัตราส่วนนะครับ ครับ เราจะใช้ด้านที่เป็น สองต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัว สี่สิบหก ลายตอนนี้จะเป็นตัวท็อปของ Big Ben
อืม
นะครับ จะเป็นตัวที่มีเนื้อมากนะครับ ความเงาสูง การกบตัวดี นะครับ
อืม
ก่อนใช้งานเราก็จะคนสีให้เข้ากันก่อนนะครับ
คือจริงๆแล้วสีแต่ละชนิดอะเราอะต้องดูตัวสินค้าหรือว่าตัวชิ้นงานด้วยใช่ไหมครับว่ามันควรจะใช้สีแบบไหน
ถ้าเราแบ่งเราแบ่งตามคุณภาพกับการใช้งานนะครับ ถ้าเรามีชิ้นงานที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับ แล้วเราเน้นคุณภาพ เราก็จะแนะนำให้ใช้ตัว Innova สองหนึ่ง
อืม
นะครับ เพราะเราจะได้ทั้ง ความสมบูรณ์ในการพ่นที่จะไม่มีละอองไม่มีอะไรพวกนั้น แล้วก็จะได้ความเงาด้วย
อืม
นะครับ เราก็จะเทสีไปที่เลขหนึ่งในช่องแรกนะครับ จากนั้นเราก็จะเทตัวเร่งนะครับ ไปที่เลขหนึ่งในช่องที่สองนะครับ คนอัตราส่วนสีกับตัวเลขให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเททินเนอร์ ทู เค นะครับ ไปที่เลขหนึ่งในช่องที่สามนะครับ จากนั้นเราก็คนอัตราส่วนให้เข้ากัน ก่อนการใช้งานนะครับ เราก็จะกรองสีด้วยที่กรองสีนะครับ จากนั้นเราก็จะนำไปพ่นนะครับ ตัว สี่สิบหก ลายเราจะพ่นสองเที่ยวนะครับ เราจะทิ้งช่วงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที นะครับเพราะตัวนี้จะค่อนข้างที่จะแห้งช้ากว่าตัว
อืม
สี่หนึ่ง นี้ ก่อนพ่นเราก็จะเช็ดความสะอาด
ความสะอาดเหมือนเดิม
แผ่นใช่ครับ ด้วยน้ำยาขจัดคราบไขมัน เราก็จะเช็ดให้ทั่วแผ่นนะครับ นั้นเราก็จะเช็ดตามด้วยผ้าสะอาดอีกผืนหนึ่งนะครับ ไม่ควรปล่อยให้น้ำยาเช็ดคราบแห้งเองนะครับ จากนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีฝุ่นติดที่ชิ้นงานนะครับ เราก็จะลูบด้วยผ้าเหนียว หลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการพ่นสีอินโนวา นะครับ เราจะพ่นสองเที่ยวนะครับ จะทิ้ง ไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะทำงานในขั้นตอนต่อไปได้
อันนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าว่าข้อดีของสี สี่สิบหก ลาย Innova ข้อดีมันเป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เรามีสินค้าให้เลือกแล้วนะครับผมสามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ หรือว่าเข้ามาสอบถามข้อมูลตาม Facebook ไลน์ แอดหรือว่าช่องทางอื่นก็ได้นะครับผมเรายินดีให้บริการอยู่นะครับ